สวัสดีชาวรถยนต์กันด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ทาง Toyota เองเนี่ยเขากำลังจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาในประเทศอินเดียนะครับ นั่นก็คือ Toyota Taisor นั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือกันนะครับในเชิงกลยุทธ์ระหว่าง Suzuki และ Toyota ซึ่งไอ้เจ้า Toyota Taisor ตัวนี้นะครับกำลังจะออกมาในวันที่ สาม เมษายนตามเนื้อข่าวนะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ และก็แน่นอนครับ Toyota Taisor นี้มันก็เอามาจากรถ Suzuki Fronx นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในการตกแต่งเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อย และก็มีความสวยงามนะ ซึ่งมันก็จัดว่าเป็นอยู่ในตระกูลของประเภทรถ coupe crossover ซึ่งในประเทศอินเดียเนี่ยได้รับความนิยมอย่างสูงมากรถสไตล์แบบนี้ ไม่เพียงแต่ในตลาดอินเดียเท่านั้นนะครับ ทาง Toyota รู้กันหรือไม่ครับ Toyota เองเนี่ยเขายังจัดส่งรถนะครับที่เป็นรถ Suzuki เนี่ยแต่ว่าทำการเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนโลโก้ใหม่ และนำออกไปสู่ตลาดโลกด้วย อย่างเช่น Suzuki Baleno เนี่ยทาง Toyota ก็เปลี่ยนเป็น Starlet Suzuki Celerio เนี่ย Toyota ก็เปลี่ยนเป็น Vitz และ Suzuki Ertiga Toyota ก็เปลี่ยนเป็น Rumion เชกเช่นเดียวกับ Suzuki Fronx นะครับ ทาง Toyota ก็เอามาทำเป็น Toyota Taisor ก็ถือว่าเป็นคู่หูที่เกิดใหม่นะครับ ที่ได้รับการออกแบบทางด้านวิศวกรรมและก็ตราสัญลักษณ์นะฮะซึ่งก็เป็นความร่วมมือกัน ส่วนภายในของ Toyota Taisor เนี่ยต้องบอกว่ามันก็จะไม่ได้คล้ายกับ Suzuki Fronx ซะทีเดียวนะครับ เขาบอกว่ามันอาจจะมีการสร้างแผงหน้าปัดใหม่ที่ดูแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light นะฮะ คล้ายกับ Hyryder มาด้วยกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่กว่า Fronx ล้ออัลลอยที่มีดีไซน์ที่แตกต่างกัน แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนภายในห้องโดยสารของ Toyota Taisor เนี่ยก็คาดว่าจะมีธีมสีแดงที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่ใช้สำหรับในการตกแต่งเบาะนั่ง ซึ่งไอ้เจ้าโลโก้ที่ Suzuki ติดมาเนี่ยเขาก็จะถูกเปลี่ยนออกเป็น Toyota Taisor ส่วนฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็คงจะเหมือนกับ Suzuki Fronx นะฮะ ซึ่งก็รวมไปถึง Head Up Display ถุงลมนิรภัย หก ใบ Traction Control System Electronic Stability Program เอ บี เอส Electronic Brake Force Distribution แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วคงที่ ระบบควบคุมสภาพอากาศอัตโนมัติ หน้าจอ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว พร้อมด้วย Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ส่วนไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ ก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี มาดูหัวใจหลักกันบ้างนะครับทุกคนนั่นก็คือเครื่องยนต์ Toyota Taisor คาดว่าจะได้รับเครื่องยนต์เดียวกับ Suzuki Fronx นะครับ ซึ่งก็มีอยู่ สอง เครื่องยนต์ด้วยกันได้แก่ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตรแบบธรรมดานะครับ ไม่มีเทอร์โบ ให้กำลังอยู่ที่ แปดสิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ เทอร์โบชาร์จ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์ หก ที ซี นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเขาจะวางคู่จับกันยังไงนะครับ ฟังจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดแม่โป้ง กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนนะ เวลามีข่าวใหม่ๆมานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ